ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily Drive วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถกระบะที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดรุ่นหนึ่งของปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นคือ Isuzu D-Max ถ้าหากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้รถกระบะที่ทนทานเชื่อถือได้ และสมรรถนะสูงรับรองว่าคุณจะต้องประทับใจ D-Max พาได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง ประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มเดียวกัน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก D-Max ภาคปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าที่โดดเด่น สะดุดตาไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยว และไฟส่องสว่างเวลากลางวันให้รูปลักษณ์ที่ทันสมัยขณะที่ซุ้มล้อที่แข็งแรง และระยะห่างจากพื้นสูงบ่งบอกถึงสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ใหม่นี้ ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดน้ำมันแต่ยังช่วยลดเสียงลมทำให้การขับขี่ทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าที่เคย เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบว่า Isuzu ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เป็นอย่างมากห้องโดยสารผสมผสานวัสดุระดับพรีเมียมเข้ากับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ชาญฉลาดมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ราบรื่นบลูทูธ และระบบนำทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ให้คุณควบคุมรถได้ง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัสสำหรับปี สองพันยี่สิบเจ็ด Isuzu ได้ปรับปรุงความสะดวกสบายของเบาะนั่งด้วยส่วนรองรับช่วงเอวที่ดีขึ้น และฟังก์ชันที่ปรับได้ช่วยให้การเดินทางไกลรู้สึกสบายยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง D-Max ถักมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล ประสิทธิภาพสูงแต่ทรงพลังผสานกับระบบส่งกำลังขั้นสูงให้แรงบิด และความสามารถในการลากจูงที่น่าประทับใจ พร้อมรักษาความประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมือง หรือบนเส้นทางที่ยากลำบากรถกระบะคันนี้ก็พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดจะประทับใจกับฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขายางสำหรับทุกสภาพพื้นผิว และระบบช่วงล่างเสริมแรงที่ให้เสถียรภาพและความสะดวกสบายบนทุกพื้นผิว ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆ D-Max ภาคปี สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย หลายจุดระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการเลื่อนไถล และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงระบบเตือนออกนอกเลนระบบเตือนการชนด้านหน้า และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น และมอบความมั่นใจสูงสุด ในทุกสถานการณ์